ดูป้ายเรือก่อน ตลาดรู้ต้อง
With each sip from your lips,
วันที่ 5นี่ที่5ธันวาคมครับ
you're kissing me dizzy.
เป็นวันหยุดยาวอีกวันของนักเรียน รถเรือ
I fight for composure,
โอ้ น้ำมาดิ
but what fun would that be? Punks and peasants who dared to impress me, singing desperate daydreams so they could undress me.
นี่ ถือว่าไปได้
They vanish completely when I
ก็
feel like you
พักทานข้าวที่ปั๊มน้ำมันปตท. ข้าวขาหมูจุฬา เตี๋ยวเรืออโยธยา วันนี้คนแน่นมากปตท.ก็เต็มยัด บ่ายโมงกว่าๆเราก็จะออกเดินทางต่อ ออกเดินทางต่อแง่มันเนี่ยเป็นอะไรแล้วเมื่อไรครับ นี่เราจะมาดูรถติดกัน นี่คือบรรยากาศบนถนนเส้น32ครับ รถเยอะมาก น้ำเจ้าพระยาบกลงเลิกเยอะเลย โอ้ น้ำได้เหรอ เฮ้ย พอมีทางสว่างแล้ว โอ้ ไม่เป็นต้า เออ รถไฟแล้ว
Tomorrow forget me, but tonight stay the night. Ooh, tomorrow forget me. Ooh, tonight will you let me give you all of my heart, all of my heart, show you all of the stars, all of the stars, because I thought I couldn't love anymore. But if you want me to give you a million flowers, a million flowers, show you my secret powers, my
มารวดเดียวจากอยุธยาถึงนครสวรรค์ ใช่ครับ ตอนนี้จะบ่าย 3แล้วปตท.นครสวรรค์ เดินทางต่อครับ ยังน่าจะมืดสักที่ ครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพิจิตร เอาเขตภาคเหนือเรามั้งนี่แม่นบ่ แก่หน่อยดิ โพไซงาม แยกน้องหัวปวก เข้าจังหวัดพิจิตร พิจิตรเลี้ยวขวา ยินดีต้อนรับสู่พิษณุโลก เราก็อยู่ที่แถวพิษณุโลก กำลังจะออก ที่มาก็จะออกอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ตรงไป พิษณุโลกได้ อุตรดิตถ์ 6:55เดี๋ยวแล้ว อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ โอ้ไป 3 9แยกคุ้งตะเภา มีมังกรตัวหนึ่งอยู่บนสะพานลอยครับ นอนเล่น ลดความเร็ว มันจะเป็นอุโมงค์ครับอุโมงค์ เมืองอุตรดิตถ์ เป็นแจ้งจางปาง ว้าว โอ้ยปัสสาวะ รถเมล์ด้วย ตอนนี้ก็วิ่ง มากเรื่องเช้านะครับเรื่องเช้าอย่างน่าน เรื่องเช้าเช้าตอนนี้ ไป น้องแก ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่าน โอ้ยเดินเวียนมา ทางเข้ามารีสอร์ทก็จะมี ข้าวโพด สามารถเก็บไปปิ้งย่างได้ นี่ก็จะมีงัว ก็เอาไปก้อยเอาไปย่าง โอ้ น้ำบก นี่ก็คือแม่น้ำ น่านปะวะ ที่อำเภอเวียงสา พัฒนาอำเภอเวียงสา โอ้ ตกใจหมดทำไมรถไปกัน ข้างล่างเป็นเกียร์ดิน สะพานดูใต้พัฒนา ก็จะไปพระธาตุแช่แห้งกันครับ ระหว่างทางเราก็มาเจอรถพ่วงเขาตามรถพ่วงไม่ทันเลยไปซะแล้ว นะครับ ทุ่งนาเมืองน่าน ลาน ขณะนี้เราก็มาถึง วัดพระธาตุแช่แห้ง เลี้ยวหัว ผู้คนมากราบไหว้ แอมไปเลยครับ ถึงแล้ว วัดพระธาตุแช่แห้ง วันที่ 6 ธันวาคม 2568 เราก็ได้หมวก
4 ใบร้อยนะจ๊ะคนละครึ่งได้นะจ๊ะ4 ใบร้อยเดียวจ้า
ครึ่งก็ได้ พระมหาเจดีย์ชเวดากอง นี่ก็จะเป็นม้า แม่กับลูก กินแล้วก็นอน นั่นน่ะสิ พระอุโบสถ มหาอุ สุภาพสตรี ห้ามเข้า
ขออะไร
อากาศดีครับวันนี้หน้าหนาวร้อนมาก
แม่คะนิ้งหยด
<laughs> แม่กระนิ้ง หยดตามหน้าผาก ทางเข้า พระธาตุทองคำ สวยงามอลังตา ผู้คนก็มาเที่ยวมากมายหลากหลาย
รองเท้าผมมันถอดยากว่ะ
ผมถอดง่ายอยู่ ผมถ่ายรูปแป๊บนึง ดูกันหลากหลายมุมครับ นี่ก็จะเป็นศิลปะ ชาวเหนือ ฝั่งนี้ก็จะเป็น วัดตาล นมัสการพระบรมธาตุแช่แห้ง ก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ ทุกๆพระองค์ นี่ก็จะเป็นรูปห้อยโคมไฟห้อย เต็มไปหมดเลยนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ยายี ห้องน้ำทางนี้ เวลาเที่ยงกว่าๆเป็นสถานที่โบราณ สวยงามน่าอนุรักษ์ครับ มีหนูยวงตัวใหญ่ด้วย แล้วก็ มาถึงเมืองน่านเมืองเหนือเราก็ต้องมากินข้าวซอยกันหน่อยครับวันนี้ แวะจอดกินข้าวซอยต้นน้ำที่ จังหวัดน่าน